คุณก็สู้สู้ผมก็สู้สู้ทุกคนก็สู้สู้ สำหรับคุณนุกธนดล ผมดีใจที่ เขามีวันนี้ เป็นวันที่เขาทำให้ พ่อแม่ยิ้มได้วันนี้เขาเขาก็บอกว่าวันนี้พาแม่ไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อโทรศัพท์ใหม่เห็นแม่ใช้โทรศัพท์เก่าเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ ผมดีใจที่ วันหนึ่ง คนที่เขาอยู่ข้างๆผมเวลาที่ผมไปกินข้าวไปนู่นไปนี่ วันนี้เขาได้มาเป็นอีกคนหนึ่งแล้วเป็นคนที่ วันนั้นเขามีเงินแค่
ส่งรอยยิ้มให้เธอทั้งที่หัวใจ
พันห้าเขาเบิกพี่สิงห์มา เขาก็เก็บเงินไว้ห้าร้อยแล้วเขาก็โอนเงินกลับให้แม่พันหนึ่ง
ในวันนี้ที่เธอต้องไปจะไม่กลับมาแล้ว
แล้วก็เหลือห้าร้อยไว้ใช้คนเดียว ว่าอืมอันนี้มันก็แปลกคนนี้มันก็แปลกเอาให้แม่ ไป
กลั้นน้ำตาไว้ไม่ให้มันไหลออกมา
ไปเพราะว่าแม่ต้องใช้ แต่วันนี้พอมา มองดูว่า
จากวันนี้ฉันต้องเข้าใจ
แม่อยากได้อะไร
ว่าความรักที่เธอให้ไว้
เขาก็สามารถซื้อให้แม่เขาได้วันนี้คือวันที่
มันถึง
เขาก็บอกว่าวันนี้คือวันที่แม่เขายิ้มแบบยิ้มมากๆนี่คือ
ไปไม่ถึงฝัน
สิ่งที่ผมว่า วันนี้มันมาถึงแล้วอ่ะมันก็เก่งที่สุด
วันนี้ฉันต้องเข้าใจ